เป็นธรรมดาที่เธอโดดเดี่ยว ทำอะไรเหมือนเธอเดินอยู่คนเดียว เหน็ดเหนื่อยกับปัญหาไม่มีใครมาเข้าใจ ก็เวลาที่ผ่านมาจะเปิดตาจะปิดใจก็เลยไม่รู้ แค่หลับตาและเปิดใจจะเจอเจอจะเจอใครที่เขาเป็นห่วงลองดู ฉันนี่ไงที่มันยังรักเธออยู่ ฉัน
ตื่นตื่นตอนเช้ากับนง ไปไปตอนไหนครับ โอ้
วันนี้
เอา
วันนี้เรานัดกันออกหกโมงครับหกโมงครึ่งตื่น
เอาตอนแรกใครว่าตีห้า
เฮ้ยไปอาบ บาปแล้ว
เร็วไหม
ตื่นก่อนดูหน้าไว้ตื่นก่อนไม่งั้นไม่มีใครตื่น
เอื้อ กำลังจัดกระเป๋าทำลายนี้ลายนี้ตื่นมาแต่หกโมงเช้ามาจัดกระเป๋า
อาบ
กำลังพับผ้า ยังมีความสุข เปล่าไหม
เอา
ถ่ายตัวเองเนี่ยสภาพหน้าตา
ไม่
ตลก
กี่โมงแล้วครับนง
หกโมงครึ่ง
อ่ะ ใช่เหรอ
ใช่
โอ้
เจ็ดโมงเหรอ หกโมงครึ่งหกโมงสี่สิบเอง
ดูนาฬิกากูเลย
ห้า
โอ้ได้ได้
เบาดิแบตก็นิดเดียว
ก็มันให้มันบอกว่าชาร์จไฟบ้านเอา
อ๋อดีละ งั้นกลับไปชาร์จที่บ้าน
แต่เมื่อคืนก็ชาร์จมาอยู่นิดนึง
พี่น้ำครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ อยู่ร้าน อะไรนะเสงี่ยมเสงี่ยมฟาร์ม
โอ้วะ
ก็
กำลัง
เอ๋ยมึงก็โดนแดดนะแล้วมึงก็จะ
เหมารถขึ้น
ดำไงเพื่อนบอกมา
อันนั้นเข้าหมวกที่มันมีไอ้นั่นเถอะ
อันนี้
พี่น้ำโชว์หมวกพี่น้ำหน่อยดิบอกพี่น้ำเอาหมวกพี่น้ำมาโชว์หน่อย
โอ้โหน่ารักมาก
หัวจะหนาว
เอาหมวกพี่น้ำเอาหมวกพี่น้ำมาโชว์หน่อย
มันอยู่ลึกมันอยู่ลึก
หมวกนี้ได้แต่ใดมา
หนาวหนาว
เย็น
มาสัมภาษณ์พี่น้ำดีกว่าพี่น้ำว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่หาหมากดู
โอ้โห
ใช่ไหมใช่ไหม
เค้ก ไอ้ถุงมือ
แล้วไงต่อ
แพ้หมวก
มาทำอะไร
ทำอะไรวะ
เอ้าดูพระอาทิตย์ไง
อะไรนะ
อ๋อเออ
มาทำไมครับ
มาให้เหนื่อย
มาหาเมีย
เพื่อเตะมัน
และพรุ่งนี้ไม่รู้ว่ามันจะเป็น ยังไง รู้เพียงตะวันยังมีให้เห็นไกลๆทุกอย่างมันยังไม่แปรเปลี่ยนไป แต่ฉันจะมีแค่เธอในใจเหมือนดวงตะวัน
อะไรครับ
ตอนนี้ เจอไหมคู่
มืด
โมอิด แต่ตอนนี้ดวงอาทิตย์เป็นไง
มันยังไม่รับขอบฟ้าครับ
กว่าจะเลือก location ได้
ไม่เป็นไรครับ วิศวะ อธิบายครับ
ว่า คำถามอะไร
ทำไมถึงเห็นอย่างนี้ครับ เนี่ย
ฮะ
มอง มองไม่เห็น จะถามเป็นสัตว์ละ
อยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไร ไม่ยัง เลือนความทรงจำที่ย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป
เป็นไงครับการปีนวันนี้
สุด
ครับ
เป็น
ๆเหนื่อยสุดๆยางตาย
หมอนี่ครับ หมอนี่เขาจะมาหาเนื้อคู่
ไม่ต้องเลยมั่วไอ้สัส
ส่วนคนนี้ เขาต้อง หาเพื่อน
ทายหมวก
โชว์
เพื่อโชว์หมวกที่แฟนให้ เราจะนำรูปลงไฮไฟ ครับสองคนนี้ครับ เขาจะมาพิสูจน์รักแท้ โอ้โหนะ
เดินนี้ไม่พูดไม่จากันเลยนะ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่มาทำไมเนี่ย
ไอ้ตากล้องโรคจิต
ฮะ
ครั้งนี้แล้ว
เดินเดินขึ้นมาดิสมปกติต้องเรียนแบบเดินขึ้นมาก่อนแล้วแบบจับมือพาแฟนเดินขึ้นมาอะไรอย่างนี้ไหม อันนี้ปล่อยแฟนดึงดึงดึงไป
ตัวกูตัวตัวกูเองก็ยังจะตัวไม่รอดแล้ว
ไม่มี
โนแถวบ้านก็เรียกโคตรจะแมนเลย
ดูถุงมือเขา
อ่ะ
โชว์เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลง YouTube กัน
เฮ้ยมึงกูยืมใส่หน่อยหายเลยนะ
ทำไมทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ เออมันเข้ากับสีหัวมือให้มันใส่
คนจีนเลย
ดูเฮียเขามึงก่อนไปนอนถอดถุงเท้าเอ้ยไปล้างเท้าแล้วนะพี่น้อง ไอ้หนุ่มเจ้าเผาหมวกก่อน
แต่งหน้าก่อนครับ
เอาละ <laughs> เช้านี้เรามาพบกับตาดุยครับ ผู้ตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันตอนหกโมงครึ่งแล้วเราจะไปดูพระอาทิตย์ครับ
ไปดูพระอาทิตย์ที่ขึ้นแล้ว มาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะอันนี้ชัวร์อันนี้ชัวร์
เป็นไงทาก
แล้วภาพไหม โอ๊ยค่ะอยู่ตรงนี้เลยแล้วเขาบอกอะไรเย็นๆวะแล้วก็ดึงออกมันดึงไม่ได้ก็เลยดึงอุ้ย โคตรกลัวเลย
ตรงไหน ขึ้นหน้า
ติดตรงนี้เลย
สีเล่นไฟแล้วกัน
แล้วเขาอ่ะนึกว่า
ได้ยินอยู่ข้างบนไม่ใช่มันเข้าปาก
เขานึกว่ามันอยู่ตรง
ตับไตไส้พุงเขาลง
จริงๆเหรอ นอนนอนอยู่อุ้ยอะไรวะไปฉี่มาแล้วอ่ะ โคตรกลัวเลยเมื่อคืนอ่ะ
อีกแล้ว
แบบนอนไม่ได้เลยอยู่ดีๆก็หลับ
คืนนี้เอาใหม่คืนนี้เอาใหม่
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ เจ็บแทน
แปรงฟันเฮียก่อน
ไปล่ะนี่ไปไหนพี่น้ำก่อน
พี่น้ำแม่งหลับตาย
พี่น้ำตายหรือหลับ เฮ้ย
เตะแล้วแม่งพี่น้ำตื่นตื่น
บอกแล้วไม่ปลุกก็สี่โมงเย็น เกิดกันกินข้าวตอนเช้าสองคนสวีทกันเพราะว่า
เพื่อนมันยังไม่ตื่น
อากาศไม่หนาวมาก
ร้อนชิบหาย
สู้มันเกิดไหม ออสเตรเลีย
โอ้
เหนื่อยสุด
เรากำลังจะไปไหนครับนก
ๆไป อะไรอโนดาต น้ำตกอโนดาตหรือเปล่า
ใช่ กิโลครับ
สองกิโล อีก
สองขีด
เออสองกิโล
นี่ เจมบอลบ้านใหม่ไว้พุง ครับ
เดี๋ยวไปรอตรงนู้น
หมวกไม่ยอมถอดเลยเนาะ
ร้อนร้อน
ครับจากจากจุดที่ถ่ายครั้งที่แล้วประมาณ ร้อยเมตร <laughs> นก
พักกินข้าว
นกกินข้าวครับ
ใช่เหรอ
ก็ กินอย่างอร่อยอร่อย
จะถ่ายตอนกินวะ
กินยัง หน้าหล่อ
หมดเลยนี่
กินไปหล่อกินไปหล่อไป
หมดเลยนี่
อืมอืม
น้ำ
นี่ทางทางร่มรื่นดี มีป่าอะไรเนี่ย นั่นแหละ
ถามพี่น้ำหน่อยครับพี่น้ำเราจะเจอสาวนะครับอยู่ผาลมสัก
นี่ครับ เก็บขยะ พี่น้ำมีความมั่นใจขนาดไหนครับว่า สาวยังยังรอ
ต้องถามต้องถามโนก่อนว่ามันจะลองไหม ถ้ามันลองก็คงอด
รออะไรครับ ได้ไหมป่าเสียงว่ามาดิ
อะไรไหม
ไม่มีความสามารถครับ
โอ้โหยอม
อ๋อแค่โทรโทรมาเฉยๆแล้วก็แบบ
ยังยังบ่ทันได้พยายามเลยอ๋อ
โทรมาบอกว่า จะเจอ นั่งกินอะไรเล่นๆกัน โอ้ย สักบาทเบิ้งมื้ออื่นก็มาเจอกันแล้ว
อะไร อะไร
ชวนมาเด้อ
เจอกันโอจะบ่อย
คืนนี้เด้อ
เจอกันบ่อยแล้ว
คืนนี้เด้อ
เจอแต่มึงเว้ยแล้วพวกกูล่ะ
เออ คืนนี้เด้อ หน้าตาโคตรเครียดเครียดอะไร
เขียนอะไรไม่ได้เขียนอะไร
ทำชวนเพื่อนมานั่งเล่นเฉยๆโอ้
ครั้งเดียวเฉยๆนะ
อะไรครั้งเดียว
เฮ้ย
อะไรอะไรครั้งเดียว เคลียร์ดิ
เอ้ยไม่มีอะไร เอาน้ำกินนะ
ซาฟารี นี่คือแอฟริกาเมืองไทยนะครับ
ครับมี
มีเหี้ยตัวหนึ่ง
ตัวไหนครับ
ตัวไหนอะ
ร้อน
คนที่ใส่หมวกมดเอ็กนี่คือ พี่น้ำนะครับ
ไป
ตั้งแต่เช้าเขายังไม่ถอดหมวกเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ทำไมครับ
แฟนเขาไม่ให้ถอด
เขาแฟนเขาไม่ให้ถอด
ว้าว
ถ้าถอดออกเลิกกันเลยนะครับ
ถอดหมวกเหมือนถอดเธอออก
โอ้โห
ถอดหมวกเหมือนถอดใจ
จากใจ
ขาดหมวกเหมือนขาดใจ
มี มีฮอดเสาไหมหันหน้ามาดิพี่น้ำ เนี่ยน่ารักแบบครับ
ดูดูเรื่องบีไหม เอาเป็น
หน้าม้าเหรอพี่น้ำหน้าม้าอยู่ไหน
เอาเอาไว้รับสัญญาณความคิดถึงจาก
โอ้โห
เอ้ คิดไปได้
ไปไปไหน
อันนี้เริ่ม
ไม่ไหวแล้ว
ให้น้ำนักมวยแล้วครับยกหน้า อาจจะนอก
มันมันมันเดินตากแดดมานานไงแล้วมันเลยปวดหัว
โอ้โห พวกศึกถึกสันควายๆนี่ก็สบายเหมือนเดิม
ก็ยังควายเหมือนเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้หน่อยแป๊บนึง
เอา
อะไรเอาไหม
เมื่อกี้ได้แค่นี้อ่ะ
ได้แค่นี้แหละก็ไม่ใช่พี่น้ำ
เออ
นี่ไม่เก๊กนะครับ
เรามาดู การเก๊กของจริงพี่น้ำเก๊กหน่อย
เก๊กหน่อย
เขินเขินด้วย กลมๆนะ ทางที่เดินผ่านมา เอ่อปีหน้าเราจะไม่ผ่านทางนี้ครับเพราะมีคนไปทิ้งบอมไว้
อะไร ไปฉี่
อันตรายมากอันจะ สัตว์อาจจะกลายพันธุ์ได้
ต้นไม้กลายพันธุ์เป็นคน
หนู ขึ้นหมดแล้วนะเสียใจด้วย หาที่นั่งนะ
อะไรนะ
หาที่นั่งพัก
โอ้โหเฮ้ย นึกถึงกูนั่งดม
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้น
เป็นเท้า
เกิดอะไรขึ้น พี่น้ำเกิดอะไรขึ้นพี่น้ำ
เออเอาเลยอีกข้างหนึ่งล่ะ
อยู่ในนี้แหละ
ก่อนอธิบายที่ตรงนี้อะไรอ่ะ
ตรงนี้คือ
อย่างนี้
ถ้ำ
ถ้ำตามสระน้ำถ้ำเลย
อะไรเนื้อเนื้อไม่รู้ซ้อนเนื้อซ้อนเนื้อ
ทั้งที่ยืนห่างกันแค่ก้าวเดียวก็เหมือนว่าไกลแสนไกล และไม่มีสิทธิ์จะใกล้เธอไปกว่านี้ อยู่ห่างกันก้าวเดียว จะไปไม่ถึง ต่อให้มีรักเดียว แต่เธอไม่ซึ้งใจ อยู่ห่างกันก้าวเดียวแต่ที่มันไกลเหลือเกินหัวใจ เธอเว้นก้าวเดียวเอาไว้ ไว้ให้ใครกัน
เธอมองมา
เออ รู้
ให้รู้
รู้
ว่าฉัน
ว่าฉันยังมี
ยังมี คุณค่า
คุณค่า
เลี้ยวหันมามองกันสัก
มองกันสัก
ครั้งเขาไม่หันมาเลยอ่ะ ก็
เมื่อยเลย
เป็นเป็นการร้องเพลงประสานเสียง
อืม
ใช่ไหมครับ
เพลงอะไรดีวะอีก
ใช่ครับ
ระหว่างการเดินทาง
ต่อไป
ระหว่างการเหยียบหางกันไปกันมา
คนอื่นอาจจะรำคาญซึ่งเออเพลงอะไรอีกว่าไม่มีใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน ทำอะไรสักอย่าง ฉันต้อง
หัวใจเต้นแรง
หัวใจเต้น หน้าแดงทุกที
โอ้ตกหลุม
ใช่เธอหรือ
การเวอร์ชันใหม่แล้วสุดยอด
อัพและอัพเกรด
ร้องได้ทุกเพลง
ทำได้
อัปเกรดใหม่แล้ว
โดนคนมองเป็นเกมไม่มีใครสน
เออเออ
ชัดเจนขึ้นเก่าครับ เครื่องรับอะไรครับช่วยบอกหน่อยที
จะไม่
นี่คือเครื่องรับอะไร
เครื่องรับอะไร
เครื่องรับอะไรครับ
รับสัญญาณอะไรฮะ
สัญญาณอะไรครับ
ลางลาง อะไรลางเนื้อคู่
ลัง โอ้ย
เข้าภูเขาลูกนู้นนี่รถไฟมันจะสูงกว่ามัน
ไม่อะ เรามาอยู่ริมผาลมสักกับปลาเซียงนะครับ อืม
แล้วไงครับ
แล้วเออ
แล้วก็รอเพื่อนครับมันยังไม่มา
มาถึงตอนกี่โมงเนี่ยครับ
จะสี่โมงแล้วครับ
รอพระอาทิตย์สักสองชั่วโมง
รอทำไมครับพระอาทิตย์
เอา พระอาทิตย์กำลังจะตกตอนห้าโมง นี่ผาลมสักครับต้นใหญ่ มีพี่น้ำกำลังมองดูว่าจะโดดเบิร์มเดียมไหน
ข้างหลังพี่น้ำทำอะไรอยู่ เฉียว
ไหนไหน
มันมันมันจึกลงไปอย่างเงี้ย
มันจึกมันจึกคืออะไร
ภาพที่ฉันได้เป็นหนึ่งคนที่เธอรักฉันเป็นอะไรที่ประทับใจ
เฉียง
อยากซึมซับมันนานและเก็บไว้ไม่ให้มันผ่านไป อยากหลับตาอยู่อย่างนั้นทำอยู่อย่างนั้นฝันถึงเธอเรื่อยไป เพราะว่าความจริงไม่มีทางใด ทำให้เราต้องรักกันโอ้ ทำได้แค่นั้นทำได้แค่นี้ ทำได้เพียงแค่นี้ ต้องหลอกตัวเองฝันไปวันวันโอ้ ไม่มีท ที่ฝันมัน จะเป็นจริง
ปวดตีนครับ
<laughs> เป็น
เจ็บตีนมากเลย
หลังจากกลับมาถึง
ขาไม่เท่าไหร่เท้าอีกสุดยอด
โอ้ ไงครับนก
สุดๆพลังเลหมดแล้ว ตอนแรกแบบ speed
<laughs> ตอนแรก โอ้จำจำ
น้ำเพื่อเลย
ป๋า
กูรอดแล้ว
รอดแล้วตีนโอ้
อีกรอบดีกว่าไหม
โอ้ยอย่าอย่าท้าไม่เอา <laughs> เป็นยังไงบ้างครับแผนการเดิน แผน
จิ๊บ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 
จะจะพาลูกมาไหมครับ
จิ๊บจิ๊บอีกแล้ว พาลูกมาไหมครับครั้งที่สาม
โอ้ยโดนเยอะ
อ่ารอลูกที่น้ำกับ
งั้นงั้นก็พามัดมาก่อน
พามัดมาก่อนถ้างั้น
พาแม่เขามาก่อนไง
ยากอยู่ สภาพแต่ละคน เนี่ย
กูพร้อมกินแล้ว
สุดยอด
สบายจิ๊บจิ๊บอีกแล้ว เราอยู่กับปลาดุยที่ทางลงครับเป็นยังไง
จะขึ้นอีกรอบไหม
ไม่ครับ <laughs> เดินมาถึงแล้วหน้าตาสดชื่นแจ่มใส เออซีดนิดนึง นั่งนั่งทำบัญชีในเกียรติบัตรพี่น้ำมาโชว์หน่อย
ไม่มีตังค์เลยเปลี่ยนเป็นเกียรติบัตร ถ้าเกียรติบัตรไอ้อะไรนะ พิชิตน่ะเพิ่มอีกยี่สิบบาท
กูชนะเด็กแบบ
น้ำต้องได้คืนสี่สิบห้า
กูชนะเด็กกูภูมิใจ
โอ้ เด็กน้อยครับชนะเด็กน้อยปสอง
เด็กผู้หญิงด้วยครับ
<laughs> เด็กผู้หญิงด้วย
ภูมิใจมาก
พี่น้ำก็ตั้งแต่
ภูมิใจนำเสนอ
ลงมาหน้าตาก็ยังเหมือนเดิมจนมาถึงตรงนี้
กูว่าแม่งสามวันแบบทำไมหนวดมันขึ้นเยอะแล้วกูตกใจ
เตียงต้องออกเพิ่มอีกสองร้อยแปดสิบห้าบาท
โอเค
อ่ะ
จ่ายอีกสองร้อย
หน้าเลือดเนี่ยขูดลิ้นกันอย่างเดียว
มึงไงมึงยืมไปสองร้อย
ต้องรอ
สองร้อย
ต้อง
ที่เราเคยมาเคยเข้าเข้าบนครับเคยอยู่บนสุด
<laughs> กลับแล้ว ครับ
เออปิวปิวปิวตกตกตก
กระเป๋าตังค์เขาหายอ่ะ
นี่มีกระเป๋าบัตรอยู่นี่
กระเป๋า
นี่อาจจะสี่สิบก็ได้ เขา การเดินทาง ไม่เคยเห็นป่าเขา